สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวที่ผมจะมารีวิวก็คือคือเกม JoJo BLOX ครับ ดูเอาเลยเฮโรน ขอ ครับ มาเลยครับ รีวิวเลยครับ ไม่เสียเวลามากครับ มันต้องมาครับ น่าจะเพราะว่าผมอัดวิดีโอในคอมไม่เป็นครับ เริ่มกันด้วย skill Q นะครับ เอ่อบทมันตีทำไมเป็นมูด้านะครับ เราลองมาสักสองสามตัวก็แล้วกันนะครับ มาดูว่าไป เออเอาเป็นว่าตัวเดียวก็ได้นะ นี่ครับ ดำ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  มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าตัวที่ต่อยออกมาครับ damage โคตรแรงนะครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ต่อมา skill E ก็จะเป็นคล้ายกับมูราพันนะครับ เดี๋ยวผมต่อยให้ดูนะครับ มูรา ประมาณนี้ครับ ครับ นี่ครับก็จะเป็นหมูดำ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  มันจะเป็นมูด้านี่นะครับ เป็นมูด้าครับเดี๋ยวต่อยมาครับ มูด้านี่ครับประมาณนี้ครับ ครับต่อมา skill R เป็นการ teleporting ไว้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะ อ่ะเนี่ยผม teleport นะ ไม่ใช่ว่าขยับมาไม่เชื่อดู ดูดูดูนี้นะดูจุดพุ่งของนี้ดูนี่ นี่นะ มูด้าเห็นไหมมันจะเป็นการ teleporting แบบนี้นะครับส่วน skill F ก็คือการทำ stop นี่นะครับ ไม่ทำไมไม่ซูมอ่ะ ช่างหัว ครับทำ stop นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องซูมนะครับเพราะมันทำ stop นี่นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ โซโวยดู ตูดำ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 นี่ครับเวลากลับมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยเวลากลับมากันครับ ยังไม่กลับมาทีครับโอ้ยหยิบเวลาโคตรนาน หยิบกลับมาแล้วเห็นไหมโคตรนานหยิบเวลาบอกไว้โคตรโหดเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเอาเหวเดินเลย skill E skill C พูดผิดพูดผิดกันไปครับ มันเหมาะแก่การฟาร์มเป็นอย่างมากทำให้ดูนะ คือใครใครมีตัวเนี้ยฟาร์มสบายบอกไว้ คุณมันเป็นดิห้าตัวไหมที่อยู่บนกระดาน ผมจะกด skill C นะ C อึ๊บ อุ้ยเห็นไหม bandit เข้ามาหาผมเลย ดีขนาดไหน แล้วคุณก็ใช้มูต้าใส่ได้นะมูดำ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 แค่นี้เองครับ โคตรดี epic มากตัวนี้ OP มากขอบอกไว้ นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับ The World Heaven ของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมไป Heaven กันที่โวโตตันสนิกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวขาดไปในตัวเลยครับ เป็นจะเป็น ขาดฮาร์มอนนี่นะครับ จะรีวิวแบบโคตรเร็วนะครับ skill Q ก็เป็นการ